พระสูตรนี้ก็ดีเหมือนกันที่พระเจ้าปเปเสฐที่โกศลได้ถามพระเจ้าปเปเสฐที่โกศลประทับนั่งณนะที่คุณส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญวันนี้หม่อมฉันได้เข้าที่รับพักผ่อนอยู่ได้เกิดความลึกคิดอย่างนี้ว่าชนพวกไหนหนอแล ชื่อว่าเป็นผู้รักษาตนชนพวกไหนหนอแลชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตนครับพระองค์ได้คิดต่อไปว่าก็ชนบางพวกแลย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายวาจาใจชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตนถึงแม้พลช้างพลมา้าพลรถพลเดินเท้าจะพึงรักษาเขา ถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตนข้อนั้นเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาภายนอกไม่ใช่เป็นการรักษาภายในฉะนั้นชนพวกนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตนส่วนว่าชนบางพวกย่อมประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน ถึงแม้ว่าพลช้างพลมา้าพลรถหรือพลเดินเท้าจะไม่รักษาเขาถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้รักษาตนข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใดก็เพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาในภายในมิใช่เป็นการรักษาภายนอกฉะนั้นชนพวกนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้รักษาตน พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่าถูกแล้วมหาปพิษก็ชนบางพวกย่อมประพฤติทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้ไม่รักษาตนถึงแม้ชนพวกนั้นจะมีพลช้างพลมา้าพลรถหรือพลเดินเท้าคอยรักษาถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่าไม่รักษาตนข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใด ก็เพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาภายนอกมิใช่เป็นการรักษาภายในฉะนั้นชนพวกนั้นจึงชื่อว่าไม่รักษาตนส่วนว่าชนบางพวกย่อมประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจชนพวกนั้นชื่อว่าเป็นผู้รักษาตนถึงแม้ชนบางพวกนั้นจะไม่มีผลช้างผลมา้าผลรถ หรือพลเดินเท้าคอยรักษาถึงเช่นนั้นชนพวกนั้นก็ชื่อว่ารักษาตนข้อนั้นเป็นเพราะเหตุใดเพราะเหตุว่าการรักษาเช่นนั้นเป็นการรักษาภายในมิใช่เป็นการรักษาภายนอกเฉนั้นชนพวกนั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้รักษาตนจากนั้นพระองค์ตรัสต่อไปว่าการสำรวมด้วยกายเป็นการดี การสำรวมด้วยวาจาเป็นการดีการสำรวมด้วยใจเป็นการดีการสำรวมในที่ทั้งปวงเป็นการดีบุคคลสำรวมในที่ทั้งปวงแล้วมีความละอายต่อบาปเรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เรากล่าวว่าเป็นผู้รักษาตนอยู่ที่เราประพฤติสุจริตหรือทุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ แม้จะมีคนคุ้มครองช้างม้ารถผลเดินก็ไม่ชื่อว่ารักษาเพราะว่าหลังจากกายแตกทำลายเนี่ยก็อาจเข้าถึงอบายทุกติวินิบาตลงจึงบอกว่าการสำรวมด้วยกายเป็นการดีสำรวมด้วยวาจาเป็นการดีสำรวมด้วยใจเป็นการดีการสำรวมในที่ทั้งปวงเป็นการดีบุคคลสำรวมในที่ทั้งปวงแล้วย่อมมีความละอายต่อบ,บาป เรากล่าวว่าเป็นผู้รักษาตนสมัยนั้นแลหมู่มหาชนถูกพระเจ้าประเสริฐท่โกสนให้จองจำไว้แล้วบางพวกถูกจองจำด้วยเชือกบางพวกถูกจองจำด้วยคือคาบางพวกถูกจองจำด้วยโซ่ตรวนครั้งนั้นแลภิกผุทั้งหลายรูปคลองผ้าเรียบร้อยแล้วในเวลาเช้าถือบาทและจีวรเข้าไปสู่ รันกรสาวัตถีเพื่อบินตาบาตกันกลับจากบินตบาตในเวลาหลังหลังพัทหารแล้วเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับนัันแล้วจึงถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วได้นั่งอยู่ที่นักควรส่วนข้างหนึ่งพิกรเหล่านั้นนั่งอยู่หน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้หมูมหาชนถูกพระเจ้าประเสริฐที่โกศลให้จองจําไว้แล้วบางพวกถูกจองจําด้วยเชือกบางพวกถูกจองจําด้วยคือคาบางพวกถูกจองจําด้วยโซ่ตรวนครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้วจึงได้ตรัสประคาถาเหล่านี้ในเวลานั้นว่านักปราชญ์ทั้งหลายไม่ได้กล่าวเครื่องจองจําที่ทําด้วยเหล็ก ทำด้วยไม้ทำด้วยหญ้าหรือเชือกเนี่ยว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่นนักปราชญ์ทั้งหลายกล่าวความรักใคร่พอใจในแก้วมณีกุนทนและความห่วงอะไรในบุตรปรรยาทั้งหลายว่าเป็นเครื่องจองจำที่มั่นพาให้ตกต่ำเป็นเครื่องจองจำที่หย่อนยนแต่ปลดเปลื้องได้ยาก นักปราชญ์ทั้งหลายตัดเครื่องจองจำแม้เช่นนั้นออกบวชเป็นผู้ไม่มีความห่วงอะไรละกรรมสุขเสียแล้วนะดังนั้นเครื่องจองจำที่แก้ได้ยากก็คืออตัวโลกรธรรมนี่แหลนะนะ ันนี้พระราชาห้าพระองค์ถกเถียงกันรั้งนั้นพระราชาห้าพระองค์เหล่านั้นมีพระเจ้าประเสริฐที่โกศลเป็นประมุขเสด็จเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับครั้นแล้วถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้วประทับนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งพระเจ้าประเสริฐที่โกศลประทับนั่งหน้าที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ก้าแต่พระองค์ผู้เจริญครับพระองค์ทั้งหลายในที่นี้เป็นราชาทั้งห้าคนเอิบอิ่มเพียบพร้อมได้รับบำเรออยู่ด้วยบรรจากกรรมคุณเกิดมีถ้อยคำโต้เถียงกันขึ้นว่าอะไรหนอเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางท่านกล่าวอย่างนี้ว่ารูปทั้งหลายเป็นยอดแห่งกามทั้งหลายบางท่านกล่าวอย่างนี้ว่า เสียงทั้งหลายเป็นยอดแห่งการทั้งหลายบางท่านกล่าวอย่างนี้ว่ากลิ่นทั้งหลายเป็นยอดแห่งการทั้งหลายบางท่านกล่าวอย่างนี้ว่ารถทั้งหลายเป็นยอดแห่งการทั้งหลายบางท่านกล่าวอย่างนี้ว่าโธทพภะทั้งหลายเป็นยอดแห่งการทั้งหลายข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นยอดแห่งการทั้งหลาย พระสัสดาตรัสว่าอย่างไรนะพระองค์บอกว่าดูก่อนมหาปพิธยอดสุดแห่งความพอใจนั่นแหละอาตมาภาพกล่าวว่าเป็นยอดในเบญจก,กรรมคุณดูก่อนมหาปพิธรูปเหล่าใดเป็นที่พอใจของคนบางคนรูปเหล่านั้นไม่เป็นที่พอใจของคนบางคน เขาดีใจมีความดำริบริบูรณ์ด้วยรูปเหล่าใดรูปอื่นรูปอื่นจากรูปเหล่านั้นจะยิ่งกว่าหรือประณีตกว่าเขาก็ไม่ปรารถนารูปเหล่านั้นเป็นอย่างยิ่งสำหรับเขารูปเหล่านั้นเป็นยอดเยี่ยมสำหรับเขาลองดูของอีกสํานักหนึ่งแปล รับผู้มีพระภาคตรัสว่ามหาปพิธที่สุดแห่งความพอใจนั่นแหละอาตมาภาพกล่าวว่าเป็นยอดในกรรมคุณห้าอันเดิมเขาบอกยอดสุดแห่งความพอใจนั่นแหละอันนี้บอกว่าที่สุดแห่งความพอใจนั่นแหละอนะ รูปเหล่าใดเป็นที่พอใจของคนบางคนรูปเหล่านั้นไม่เป็นที่พอใจของคนบางคนเขาพอใจมีความดำริรีเต็มรอบด้วยรูปเหล่าใดรูปอื่นจากรูปเหล่านั้นจะยิ่งกว่าหรือปราณีตกว่าเขาก็ไม่ปรารถนารูปเหล่านั้นเป็นรูปที่ดียิ่งสำหรับเขารูปเหล่านั้นเป็นรูปยอดเยี่ยมสำหรับเขาเสียงกลิน่นรสประะเหมือนกัน มหาพิธโพธภะเหล่าใดเป็นที่พอใจของคนบางคนโพธภะเหล่านั้นไม่เป็นที่พอใจของคนบางคนเขาพอใจมีความดําริเต็มรอบด้วยโพธภะเหล่าใดโพธภะอื่นจากโพธภะเหล่านั้นจะยิ่งกว่าหรือประณีตกว่าเขาก็ไม่ปรารถนาโพธภะเหล่านั้นเป็นโพธภะที่ดียิ่งสําหรับเขาโพธภะเหล่านั้นเป็นโพธภะยอดเยี่ยมสําหรับเขา นั่นก็คือต้องพระองค์าาเป็นเรื่องของที่สุดแห่งความพอใจนั่นแสดงว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความพอใจในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนี่ยที่ไม่เหมือนกันก็แล้วแต่ไกลจะชอบแบบใด สมัยนั้นจันทนังคาริกะอุบาสกนั่งอยู่ในบริษัทนั้นลำดับนั้นก็เลยลุกจากอาสนะทรรพผ้าห่มเฉวียงบาข้างหนึ่งประนมมัญชลีไปทางพระผู้มีพระภาคแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่าข้าแต่พระผู้มีพระภาคเหตุอย่างหนึ่งย่อมจำแจ้งแก่ข้าพระองค์ข้าแต่พระสุคตเหตุอย่างหนึ่งย่อมจำแจ้งกับข้าพระองค์ดูก่อนจันทนังคาริกะ ขอเหตุนั้นจงแจมแจ้งกะจงแจมแจ,มแจ้งเถิดนะก็ให้เขาได้กล่าวด้วยตัวเขาเองจันทนังคริกะอุบาสกได้สรรเสริญพระผู้มีพระภาคเฉพาะพระพักด้วยคาถาที่สมควรแก่เหตุนั้นว่าดอกปทุมะนะชื่อโกกนุษ์บานในเวลาเช้ายังไม่สิ้นกลิ่น ยังมีกลิ่นหอมอยู่ชั้นใด <c oughs> ท่านจงดูพระอังคีรัสะผู้ไพโรธอยู่ดุจด,ดวงอาทิตย์ดุ่งโรดอยู่ในอากาศฉะนั้นลำดับนั้นพระราชาห้าพราะองค์เหล่านั้นทรงให้จันทนงางคลิกะอุบาศกห่มด้วยผ้าห้าผืนคือพระราชทานผ้าห้าผืนป้าห่มห้าผืนให้ ทันใดนั้นจันทนังขริกะอุบาสกก็ถวายให้พระผู้มีพระภาคทรงห่มด้วยผ้าห้าผืนเหล่านั้นได้โอกาสถวายของต่อให้พระศาสดาเลยจับช่วยได้ไวในกุศลธรรมจริงๆพระเจ้าเปรตที่โกศลทานอาหารอิ่มแล้ว ก็เข้าไปเฝ้ารู้สึกอึดอัดนะพระศาสดาก็เลยบอกว่ามนุษย์ผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อรู้จักประมาณในโภชนะที่ได้มาย่อมมีเวทนาเบาบางเขาย่อมแก่ช้าคลองอายุได้ยืนนานต้องการอายุยืนต้องการแก่ช้าให้รู้ประมาณในการบริโภคนะเป็นผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อ สมัยนั้นมานพชื่อสุทัศนะยืนอยู่เบื้องพระปริศดางพระเจ้าปเปเสนทิโกศนลำดับนั้นพระเจ้าปเปเสฐทิโกศลจึงเรียกสุทัศนะมานพมารับสั่งว่ามาเถิดเจ้าสุทัศนะเจ้าจงเรียนคาถานี้ในสำนักพระผู้มีพระภาคแล้วจงกล่าวในเวลาเราบริโภคอาหารอันหนึ่งเราจะให้นิตยพัฒแก่เจ้าวันละร้อยกหาปณะทุกวัน ดีไหมนะให้เตือนให้เตือนเวลาทานอาหารก็นะจะได้ไม่ทานอาหารมากเกินไปนะให้วันละร้อยกหาปาะนะเลย คาถาที่เตือนก็คือมนุษย์ผู้มีสติอยู่ทุกเมื่อรู้จักประมาณในโภชนะที่ได้มาย่อมมีเวทนาเบาบางเขาย่อมแก่ช้าคลองอายุได้ยืนนานถ้ามีใครจะสักถามข้อทาอะไรไหมเจินได้เนาะติดตามในสื่อออนไลน์ตรงนี้ ประโยชน์ในการติดตามนั้นพระผู้มีพระภาคได้ตรัสนะว่าประโยชน์ของการติดตามนะก็คือเพื่อให้ผู้เก่านะธรรมะที่พวกเราสั่งสมมานานนะประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกระถาวัตถุ10อย่าง คาถาวัตถุสิบอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทศนะถ้าไม่ใช่เพื่อประโยชน์อันนี้ผู้เก่าไม่สมควรจะติดตามไม่มีความจําเป็นนะแต่เพราะความจําเป็นจึงต้องติดตามพระศาสดาอย่างใกล้ชิดก็เพื่อได้ฟังคาถาวัตถุสิบอย่างนี้ซึ่งคาถาวัตถุสิบอย่างนี้ เป็นธรรมะเครื่องขูดเกากิเลสนะจะทําให้เราขูดเกากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามนะเราติดตามฟังธรรมะพระศาสดาเพื่ออะไรนะแลนะพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นาศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ